สารตรง แจ้งวัฒนะเสร็จนะครับผมกลับรถมา เป็นฝั่งวิภาวดีขาเข้าปั๊มนี้เพิ่งเปิดใหม่นะเป็นปั๊มแก๊ส แอล พี จี นะครับก่อนถึง น่าจะก่อนถึงวิภาวดี หกสิบ ตอนนี้เป็นวิภาวดีหกสิบหกก่อนถึงวิภาวดีหก หกสิบสี่นะท่าน เพิ่งเปิดล้างผมก็เลยเอามาลองล้างดูว่าจะโอเคไหมนะครับ เห็นเขาเพิ่งเปิดนะครับปั๊มนี้ ปั๊มปั๊มแก๊สนี่เปิดนานแล้วแต่ว่าคาแคร์เพิ่งเปิดสี่สิบบาทเดี๋ยวจะดูดฝุ่นด้วยนะครับ กลับสวัสดีครับสวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับสวัสดีกันตอน ตอนเที่ยงแล้วกันนะครับ <laughs> ปกติสวัสดีกันตอนเช้ากับตอนตอนบ่ายวันนี้ตอนเที่ยงนะครับ <laughs> แท็กซี่ไทยนะครับวันนี้ มีเรื่อง จะพูดคุยกับท่านนะครับพอดี หลายท่านนะครับ บางท่านคอมเมนต์เข้ามาบางท่าน โทรเข้ามาสอบถามผมนะครับ คล้ายๆว่า ท่านเนี่ยล้างมือไปแล้วนะครับวางมือไปแล้วตั้งแต่โควิดรอบหนึ่งรอบสองบ้างกลับไปอยู่บ้านนะครับ แล้วเข้ามาดูคลิปของผมนะครับ แล้วอยากหวนกลับมา ขับแท็กซี่ใหม่นะครับขับแท็กซี่ใหม่ ก็เลยอยากรู้ว่าครับ แท็กซี่เนี่ย เวลาเนี้ยตอนเนี้ย ช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้โควิดแบบนี้เนี่ยหาเงินดีไหมแล้วก็ ขับกะไหน หาเงินได้อย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นนะครับมีสมาชิก โทรเข้ามาสอบถามผมนะครับ ท่านที่เคยวางมือไปแล้วแล้วก็อยากกลับมาขับแท็กซี่ใหม่นะครับ แล้วก็ว่าเรื่องหาเงินหาเงินเนี่ยผมบอกทุกคลิปนะครับว่า พอได้นะครับหาเงิน ถ้าจะพูดเกี่ยวกับ ขับเป็นกะ ขับเป็นกะนะครับ กะไม่ค่อยมีนะท่านนะ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย ขับรถเป็นกะ แทบจะไม่มีนะท่านนะที่อู่นะ ส่วนมาก จะเป็นควงนะครับ ควงเนี่ย ทุกวันนี้ไม่เกินหกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาทเนี่ยก็ถือว่าแพงนะผมพูดตรงๆเลยนะท่านนะ แต่อาจวันฟรีของเขาอาจจะประมาณว่า ย่อลงนะครับหกร้อยบาทอาจจะประมาณสองวันฟรีวันสามเอาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าสี่ร้อยบาท ก็อาจจะประมาณห้าวันฟรีวันหกเอาประมาณเนี้ย แล้วแต่อู่เขาจะตั้งขึ้นมานะครับ แต่ถ้าสมมติผมพูดนะน่าจะไม่เกินห้าร้อยนะท่านควงทุกวันนี้นะครับ แล้วท่าน สมาชิกที่ได้โทรเข้ามาถามผมว่า แล้วผมเนี่ยขับกะไหน หาเงินได้ไหมปกติผมทำคลิปผมก็ออกกะเช้านะท่านนะ <laughs> ถ้าท่านดูคลิปของผมนะครับ ออกกะเช้านะท่านออกกะเช้าก็เข้าบ้านบ่ายก็เคยพูดตลอดมานะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านเคยถนัดขับกลางคืนอย่างเงี้ย แล้วท่านมาขับมาในตอนเนี้ย ผมว่าไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อย work เพราะว่าร้านอาหารผับบาร์มัน ไม่เปิดนะท่าน เปิดอยู่มันก็เปิดไม่เต็มสูบนะท่านนะ ท่านลองเอา ถ้าท่านมาขับรถนะท่านลองขับกะเช้า เหมือนผมเนี่ยแล้วเข้าบ้านบ่ายหรือว่า เข้าบ้าน ดึกเงี้ย สามทุ่มสี่ทุ่มนี้ก็เงียบแล้วนะท่านนะสามทุ่มสี่ทุ่มเงียบก็เงียบแล้วนะ ถามว่าแท็กซี่ไทยเนี่ยออกรถไปตีสองตีสามไปรับผีที่ไหนนะครับ <laughs> ผมบางทีก็ ตีสองตีสามนี่จะเป็น แถวร้านนครอินทร์เนี่ยถนนนครอินทร์ราชพฤกษ์เนี่ย มันจะมีร้านเหล้าอยู่ตีแต่ผมไปไม่เคยพลาดสักวันนะครับ ตีสองถึงตีสามเนี่ยต้องได้นะครับเที่ยวละร้อยขึ้นนะครับเพราะว่า เราเคยรับไงนะครับจากนั้นก็ พอตีสามกว่าตีสี่นี่ผมก็ อาศัยมาดักงานเรานะครับ อันนี้ปิดหน้าจอก่อนวันนี้ไม่รู้วิ่งได้กี่ร้อย วันนี้วิ่งงานสามงานนะครับได้ ห้าร้อยแหละสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับสามงานนะครับ สามงานสองงานสองงานงานละสองร้อยอีกงานหนึ่งก็ เจ็ดสิบบาท <laughs> สามร้อยกว่า สี่ร้อยกว่าห้าร้อยแล้วกันนะครับ ถ้าผมไม่มีงานผมก็ไม่ได้ตังค์นะท่านวันนี้วันนี้ วันนี้นะท่านที่ว่าเที่ยงเนี่ย คุยกับท่านเที่ยงปกติจะคุยกับท่านตอนเข้าบ้านบ่ายสองบ่ายสามใช่ไหมล่ะ ผมอยากเข้าบ้านแล้วครับวันนี้ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับ เงียบมากเลย เงียบ แล้วหนึ่งสิ้นเดือนด้วยเนี่ยทำไมมันเงียบอย่างนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านปกติ คนจะคลึกคลื้นนะครับ หรือว่าวันนี้ผมวิ่งรอบนอกผมยังไม่ได้เข้ารอบในเลยนะ เมื่อวานวันนี้ไม่ได้เข้าเลยเช้าเนี่ยวิ่งแต่แถวบางกรวย ราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์ก็ ตอกแตกตอกแตกอยู่รอบนอกอ่ะวันนี้ทั้งวันนะครับได้เงินพันพันสองเอง พันสองเติมแก๊สไปสามร้อย สามร้อยเหลือเก้าร้อยเก้าร้อยกินข้าวไปสองร้อย เจ็ดร้อยสรุปแล้วเหลือเงินเก็บสี่ร้อยบาทเองนะครับสี่ร้อยบาทค่าเช่าสามร้อย <laughs> วันไม่ได้นะท่านเนี่ยวันไม่ได้นะสี่ร้อยวันไม่ได้นะ ฉะนั้นท่านจะมาขับท่านก็ เอาเป็น กะเช้านะครับแนะนำนะ อู่ที่ท่านเคยขับท่านก็ลองไปดูนะครับ เพราะว่าอู่ทุกวันนี้ เขาจะปล่อยเป็นกะมันไม่มีนะครับ ส่วนมากจะปล่อยเป็นควงควงละห้าร้อยหกร้อยนั่นแหละอย่างที่ผมพูดไปแรกๆนั้นนะครับนะ และก็ ไม่ได้แหละเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ก่อนท่าน หลายท่านที่เขาโทรมาสอบถามเรื่องรถว่าผมทำแอร์นั้นจบไหมจบนะครับทุกวันนี้ก็ ก็เย็นนะไม่เย็นได้ไงท่านก็เปลี่ยนออกหมดเลยเนาะเปลี่ยนตู้หน้า ตู้ในเปลี่ยนคอมสามตัวนะครับ โหเฮียมานพนะทำให้นะครับวิภาวดียี่สิบเจ็ดนะครับ ผ่อนผ่อนยังไม่หมดเลย <laughs> ผ่อนเอานะครับลูกน้องผ่อนเอานะครับ ทั้งค่างวดทั้งค่า อะไรนะครับเดี๋ยวผมดูคอมเมนต์ท่านก่อนนะครับ เอ่อแต่ก็ตอบไปแล้วเนาะเรื่อง ขับรถผมพูดวันนี้เป็นเหนื่อยๆนะท่านเป็นยังไงไม่รู้มัน ถ้าวันไหนหาเงินไม่ได้จะมีความรู้สึกว่าเพลียไปเลย ข้าวก็ถ้าวันไหนถ้าได้เงินเยอะก็ ซื้อมาทำกินเองวันไหนถ้าหาเงินไม่ได้ก็เนี่ย แกงถุงหนึ่งข้าวถุงหนึ่งก็พอนะครับวันไหนที่หาเงินไม่ได้ก็อย่างเงี้ยถ้าหาเงินได้ก็ เบียร์สักขวด ปลาหนึ่งมะนาวอย่างเงี้ยไปประมาณนั้นนะครับผม <laughs> มีมากกินก็กินดีหน่อยหาเงินได้ก็กินดีหน่อย หาเงินไม่ได้ก็กินน้อยลงนะครับเราต้องปรับตัวเข้ากับ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับถ้าไม่งั้นเราก็ไม่รอดนะครับเพราะว่า รถก็ยังต้องผ่อนบ้านก็ยังต้องจ่ายนะครับ ถ้าสิ้นเดือนนี้มาไม่รู้ว่าค่าอะไรบ้างอย่างค่าบ้านอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเครียดแล้วเราหาเงินมา เคยได้เหลือหกเจ็ดร้อยเงี้ยมันเหลือสี่ร้อยไม่ได้เป้ามันก็มีความรู้สึกว่า ฝืดใจนิดนึงนะครับสำหรับผมนะทุกคนมันก็น่าจะเป็นอยู่แล้วนะครับ วันเคยได้ เท่านั้นเท่านี้แล้วมาได้วันนี้มันไม่ได้อย่างเงี้ยผมรู้สึกเราก็เหนื่อย พอเหนื่อยปุ๊บผมจะหันหัวเข้าบ้านเลยนะครับตั้งหลักใหม่นะครับ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะตื่นแต่เช้าทีนี้จากออกตีสอง พรุ่งนี้ผมจะตื่นหกทุ่มทีนี้ ผมจะรันตัวเองให้มันได้ ก็คือจากที่เสียสี่พรุ่งนี้ก็ต้องให้มันได้ ให้มันเหลือสักแปดเก้าร้อยอย่างเงี้ยแล้วเก้าร้อยดึงไปสองร้อยมาใส่ตัวนี้ผมจะเป็นคนอย่างนั้นนะครับคือไม่ยอมนะครับ <laughs> เพราะว่าวันนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องไปถอยไปตั้งหลักใหม่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้แล้วก็ไม่สู้ไม่เอาใจออกเงี้ยก็มีหลายคนนะครับ ติดค่าเช่าบ้าง โดนยึดบ้างอะไรหลายๆอย่างเอาไปคืนอู่บ้างนะครับผมก็เห็นใจผมก็เข้าใจนะครับอาชีพคนขับแท็กซี่นะครับ ฉะนั้นท่านที่อยากจะลงมาท่านก็เอาใจท่านมาด้วยนะใช่ ท่านไม่ใช่ว่าท่านมาเห็นผมขับรถแล้วได้เงิน แล้วท่านมาขับรถแล้วท่านไม่ได้เงินเนี่ยท่านมาบ่นว่าผมโกหก ไม่ได้นะท่านนะ ท่านต้องดูความขยันของท่านด้วยว่าท่านขยันได้ ขนาดไหนถ้าท่านจะมาขับห้าหกชั่วโมงเนี่ยให้มันเหลือ หกเจ็ดร้อยเนี่ยมันก็คงลำบากนะท่านนะผมพูดไปไปก่อนเลยถ้าท่านไม่ฟุกจริงๆนะครับไม่ติดเที่ยวจริงๆนะครับ ก็ไม่ได้ท่านต้องรู้ว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองทุกวันนี้มันเป็นยังไงข้าวของก็แพงนะครับ เงินห้าสิบบาทในกินข้าวคาบเดียว ไม่อิ่มบอกไว้ก่อนเลยทุกวันนี้นะครับผมนี่ก็ต้องสั่งพิเศษข้าวแกงเนี่ยก็ถุงหกสิบบาทถึงจะอยู่ได้นะครับข้าวก็ต้องสิบบาทก่อนห้าบาทก็อิ่มนี่สิบบาทนะครับถึงจะอิ่มนะครับ แต่กินปกติแต่กับข้าวมันขึ้นครับ <laughs> เนาะ โอ้ยหลายท่านก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแท็กซี่ไทยออนทัวร์ท่านท่านใหม่ๆนะครับ ผมก็พยายามนะครับพูดคำเดิมนั่นแหละว่า คลิปของผมมันไม่ได้มีคิดโกหกอะไรมากมายใครเลยนะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นนะครับ ผมอยากให้ท่านท่านได้รู้เกี่ยวกับ การทำมาหากินในกรุงเทพมากกว่าอย่างท่านที่กลับบ้านอย่างเงี้ยอยากหวนมาขับแท็กซี่อย่างเงี้ยท่านก็ดูคลิปผมอย่างเงี้ย ผมไม่ได้โกหกท่านนะพูดไว้ก่อนเลยไม่ได้โกหก แล้วก็ขับรถขับลาอย่าไปคดโกงผู้โดยสารนะครับ ผู้โดยสารเขาก็เดือดร้อนแหละเขาก็รีบเขานั่งแท็กซี่เรา เรายังคิดจะไปโกหกเขาอีกท่านคิดเอานะครับไม่ดีนะบาปกรรมนะครับมีวานวันหนึ่ง <laughs> ผมว่าผมทอนเงินผิดมิเตอร์ สองร้อยผู้โดยสารให้แบงค์พันมา น่าจะทอนให้เขานะพันสามจริงๆต้องทอนให้เขาแปดร้อย แต่แบงค์ห้าร้อยมันหนีบเข้าหากันพอมานับดูตังค์มันเหลืออยู่ใบเดียว ไม่รู้ไปโกงใครมา <laughs> พูดเล่นนะท่านนะแต่ก็หายจริงๆนะครับสรุปแล้ววันก่อนเนี่ยวิ่งรถฟรีอ่ะกินข้าวไปก็ ซื้ออะไรนู่นซื้อนี่ซื้อนี่ก็หมดแล้วนะครับ พูดแบบเหนื่อยๆเนาะนี่ก็เข้าบ้านจอดอยู่ แถวจะเข้าบ้านเลยนะท่าน ก็บอกกล่าวท่านท่านไปนะครับขับรถกะไหนดีนะครับท่านที่โทรมาสอบถามผม สำหรับผมมองว่าตอนนี้ก็ ออกเช้านะครับเอารถไปควงก็เข้าบ้านมืด ออกตีห้า หลังสองทุ่มสามทุ่มท่านก็วิ่งไปสิผมว่าผมผมว่าท่านน่ะ ขับได้ไม่เกินอาทิตย์หรอกท่านจะเหนื่อยนะครับเชื่อผมเถอะ ทางที่ดีเราขับอย่างผมเนี่ยออกตีสองเงี้ยก็เข้าบ้านซะ เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามเงี้ยอย่าให้อย่าให้เกินเนี้ยอย่าให้เกินสิบสองชั่วโมงอ่ะ ถ้าเกินสิบสองชั่วโมงไปแล้วเนี่ยร่างกายเราจะเพลียนะครับมันจะเหนื่อยนะครับ ข้าวก็ไม่กินละไปก็นอนพอพอท่านนอนปุ๊บท่านก็ไม่อยากลุก ท่านก็ทำได้ไม่เกินอาทิตย์นะครับบางทีถ้าท่านหาเงินไม่ได้ท่านก็ยิ่งคิดเครียดไปอีกนะครับ ฉะนั้นแล้วท่านก็คิดเอาเองนะครับ กะเช้าดีที่สุดนะครับเช้าถึง เอ่อถึงมืดนะครับ สองสามทุ่มก็ว่ากันไปนะครับ ใครวะ ผู้โดยสารมาเรียกในป่า <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็บอกกล่าวแนะนำหลายๆท่านนะครับหาเงินก็ สี่ห้าหกเจ็ดร้อยนี่แหละครับผมเหลือนะ สำหรับบอกไว้คำเดิมนะครับที่ว่าหักเนี่ย ผมเหลือนี่คือเหลือเก็บเลยนะ พูดคำเดิม ค่างวดจ่ายไปในตัวค่ากินหักไปในตัวนะครับนะครับ ท่านก็ลองเอาอาชีพแท็กซี่ไปเปรียบกับ อาชีพทำงานแล้วกันนะครับ แต่ทำงานท่านก็มีโบนัสท่านก็มีสวัสดิการมาให้ ท่านก็มีประกันสังคมนะครับ มีเบี้ยเลี้ยงต่างๆมีโอทีนะครับ แต่สำหรับขับแท็กซี่นะครับมีบัตรเหมือนกันนะครับ บัตรคนจนกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ <laughs> มีแค่นี้นะครับ <laughs> แล้วก็ มีแต่ใจนะครับ วัดไปเลยนะครับ หาได้ไม่ได้อยู่ที่ดวงนะครับ คนเราก็ไม่ได้เก่งมากมายนะครับ อาจจะเอาแค่ประสบการณ์มาเสริมว่าตรงนี้เคยมีผู้โดยสาร ตรงนั้นเคยมีผู้โดยสารเราก็ไปดักรอเอานะครับ ขับรถก็ให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ทุกวันนี้ก็เจอแต่หัวร้อนใจร้อนนะครับ เจอทุกวันนะผมนะ เรื่องนี้ผมเจอกับทุกวันนะครับ ขับรถ แต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจนะครับ ขับหนีไปแล้วก็แล้วนะครับ ไม่อยากมีเรื่องมีราว มีเรื่องมีราวก็เสียเวลา ขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพัก เสียเงินเสียทองไม่คุ้มสักอย่างนะครับ ฉะนั้นแล้วท่านก็ อะไรพอหลบได้ก็หลบพอเลี่ยงเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ ออกกำลังกายมาไม่ได้ว่ามาแข่งมามาต่อยมาชกกับใคร ออกกำลังกายเพื่อภูมิต้านทานของเราที่ดีนะครับสำหรับแท็กซี่ไทยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้แท็กซี่ไทยก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็บอกกล่าวการหาเงินหาทองกับการไหนดีสำหรับสมาชิกที่ได้โทรเข้ามาหาผมนะครับ ผมก็แจ้งท่านนะครับ เรื่องอะไรต่างๆ เรื่องหาเงินเรื่องขับรถนะครับ กะไหนยังไงยังไงค่าเช่ายังไงนะครับ เอ่อเรื่องใบขับขี่ผมก็บอกไปคลิปก่อนแล้วนะใบขับขี่เนาะ เดี๋ยวผมกลับบ้าน ผมจะไปทำใบขับขี่ที่บ้านให้ท่านได้ดูคลิปต่อไป อาจจะเป็น อาจจะสิ้นเดือนนะสิ้นเดือนนี้นะครับ ผมจะกลับบ้านนะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับ ผมจะกลับบ้าน เอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่ <laughs> สิ้นเดือนนี้ก็คือเดือนมกรานะท่านนะไม่ใช่สิ้นเดือนกุมภานะอันนี้วันที่หนึ่งนะท่านนะสิ้นเดือนมีนาแล้วไปทำคลิปให้ท่านได้ดู แล้วก็ จะไปทำใบขับขี่ให้ท่านดูด้วยนะครับแล้วกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวจะไป กินลาบให้ท่านได้ดูที่บ้านต่างจังหวัดนะครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับแท็กซี่ไทยนะครับ ก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่านนะครับ โรคภัยไข้เจ็บหายหายไปนะครับจะได้มาเบียดเบียนนะครับ ก็ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ พูดย้ำคำเดิมนะครับ อย่ากดไปโกงผู้โดยสารนะครับ หากินโดยสุจริตของเรานะครับ ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ผมก็จะได้ มีกำลังใจหาคลิปคอนเทนต์ดีๆมาให้ท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ มาแบบเหนื่อยๆเพลียๆนะครับกับสวัสดีครับ